เรียบร้อยไปแล้วค่ะสำหรับคนกลุ่มเสื้อแดงที่ชุมนุมต่อต้านศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญมาประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ในนามของกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ใช่ครับ
หรือว่าชื่อย่อๆว่ากวป วันนี้ก็แถลงจุดยืนว่ายุติการชุมนุม ถามคุณโอภาสว่า น่าตื่นเต้นไหมหรือว่าผิดความคาดหมายไหมการที่วันนี้กลุ่มนี้ยุติการชุมนุมจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศไว้บอกว่าจะเอาคนเรือนแสนมาชุมนุม
ไม่เหนือความคาดหมายนะครับ เพราะว่า เนื่องจากกลุ่มกวปเนี่ย เป็นที่รู้กันว่าไม่ใช่เป็นตัวหลักของเสื้อแดงไม่ใช่นปชกลาง
ไม่ใช่กลุ่มหลัก
ครับแล้วเขาก็ไม่ได้ขึ้นตรงต่อนปช
อืม
ดังนั้นเนี่ยการชุมนุมที่ประกาศบอกว่าจะได้เรือนแสนเนี่ยโอกาสที่เป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้การสนับสนุนจากนปชกลางหรือพรรคเพื่อไทยอย่างอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดว่าออกมาเช่นนั้นจริงๆ
อืม ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ช่วงที่ทางกลุ่มกวปเนี่ยเขาประกาศว่าจะมีชุมนุมใหญ่คนเรือนแสนเนี่ย วันนั้นทางแกนนำคนเสื้อแดงก็ออกมาบอกด้วยซ้ำว่าเขายังไม่ไปร่วม
ใช่ครับก็ส่ง
ก็น่าจะได้คำตอบตั้งแต่วันนั้น
ใช่ครับก็ส่งสัญญาณแกนนำนปชก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่าควรยุติการชุมนุมได้แล้วเพราะว่าถ้าเรามองแล้วเนี่ย กลุ่มกวปเนี่ยนะฮะเครือข่ายของเขามีแค่กลุ่มวิทยุชุมชนในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งมีประมาณสิบสามสถานีเท่านั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งกำลังแค่นี้ไม่เพียงพอถ้าขาดกำลัง
วันนี้มาเท่าไหร่คะเนี่ย
หลักร้อยไม่ถึงพันฮะ
อืม
ก็จะเห็นว่าต่างกับเป้าที่วางไว้เทียบกันไม่ได้เลย
หลักแสนก็คือมาหลักร้อยไม่ถึงพัน
หลักแสน ครับ
อืม
อีกสาเหตุหนึ่งก็ที่มองว่าไม่ไม่สามารถระดมคนได้เนี่ยก็คือว่าระยะหลังถ้าเราจะเห็นว่าพอเริ่มชุมนุมยืดเยื้อเนี่ยประมาณสองสัปดาห์อย่างที่ว่าเนี่ยผลเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันส่งผลในด้านลบต่อรัฐบาล
ค่ะ
จะเห็นว่าถูกคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกโจมตีทั้งจากพรรคประชาธิปัตย์และฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นให้ท้าย
อืม อืม
ให้ท้ายกลุ่มกวปให้เสื้อแดงเนี่ยคุกคามศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เป็นผลดีเลย
ค่ะ อืม เพราะว่าการชุมนุมที่ออกมาไม่ได้เป็นลักษณะการชุมนุมโดยสงบเฉยๆ แต่เป็นลักษณะของการคุกคาม
ใช่ครับแล้วก็อย่างเมื่อวานประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
อืม
ก็มีการพูดเรื่องนี้แล้วก็บอกแล้วก็มองว่าการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการคุกคามศาลรัฐธรรมนูญมากเกินไป
อืม
ของเสื้อแดงกลุ่มนี้ฮะ
ควรจะยุติ
ครับแล้วก็เขาเห็นว่ามัน มันการต่อสู้ในกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็ทำอยู่แล้วในเชิงต่อสู้ในเชิงระบบกับต่อสู้ในเชิงวิชาการอะไรแบบนี้ครับ
ข้อกฎหมายอืม ค่ะ
ครับก็ไม่เป็นผลดีเลย
อันนี้คือเป็นปัจจัยที่ทำให้วันนี้จากตั้งไว้แสนก็คือมาเป็นหลักร้อยไม่ถึงพันเท่านั้น
ครับครับ
มีปัจจัยอื่นยังไงคะ
แล้วก็ timing timing ของสถานการณ์การเมืองช่วงนี้ก็ไม่เหมาะอย่างที่เราทราบกันว่าจะมีการเปิดสภาวิสามัญวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ซึ่งก็มีเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของรัฐบาล
ค่ะ
สองสามเรื่องที่คาดว่าจะเข้าประชุมในสมัยนี้นะฮะก็คือแน่นอนเรื่องพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยแน่นอนต้องเข้าอีกอันหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของพรบเงินกู้สองล้านล้านบาทอันนี้เป็นหัวใจเลยเพราะว่ารัฐบาลต้องการผลักดันให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ให้คะแนนเสียงรัฐบาลอย่างดีในการหาเสียง
ค่ะ อืม
พวกเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ของประเทศ
อืม ที่พูดกันว่าจะยุบหรือไม่ยุบสภาตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วแถมยังอาจจะมีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราคาดว่าเอ่ออาจจะมีกรณีของมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบหรือที่มาของสวเนี่ยเข้าไปก่อนเพราะว่ามันไม่ค่อยขัดแย้งรุนแรง
อืม อืม ค่ะ
อาจจะแต่ส่วนของมาตราหกสิบแปดเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคัดค้านอย่างรุนแรงในชั้นกรรมาธิการก็อาจจะไม่ทันสมัยวิสามัญ
อืม อืม มาตราหกแปดก็คือเรื่องอำนาจศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีสารพัดม็อบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นม็อบพีมูฟที่มาจ่อหน้าทำเนียบเรียกร้องแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีม็อบแนวร่วม
อืม ค่ะ
คนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่คัดค้านศาล
อืมของคุณชัยวัฒน์
ครับที่คัดค้านศาลโลกพิจารณาเรื่องปราสาทพระวิหาร
อืม
แล้วก็คัดค้านเนี่ยการที่คุกคามศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย สารพัดม็อบอยู่แล้วไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลเลย
อืม
นะ
ก็คือเพราะฉะนั้นตัดไปซะ
จัดไปซะ
ซึ่งทางรัฐบาลก็น่าจะโล่งใจถ้าเห็นทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เขายุติการชุมนุม ทีนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงที่จะชุมนุมวันที่ สิบเก้า ครบรอบ สาม ปีเหตุการณ์ที่ราชประสงค์หรือเปล่า
ครับอันนี้ก็มีการพูดเหมือนกันว่าเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเสื้อแดงกลุ่มนี้ยังชุมนุมอยู่เนี่ยแล้วก็พอถึงวันวันครบรอบสามปี
อืม
ของเราของของของกลุ่มนปชเนี่ยมันก็จะทำให้แนวร่วมไอ้ไอ้ไอ้ข้อจุดยืนในการที่ประกาศอะไรของนปชมีความหนักแน่นรู้สึกว่ามันจะกระจายไปคนละทิศทางกับกับเสื้อแดงกลุ่มนี้ครับ
อืม อืม
ก็ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ก็จับตาดูค่ะ สำหรับวันนี้ที่ทางกลุ่มกวป.ยุติการชุมนุมไปเนี่ย ก็อย่างที่คุณโอภาสบอกว่าไม่มีอะไรที่ เซอร์ไพรส์ ก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดกันไว้ว่าจะเป็นการหาทางลง แต่อีกส่วนหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือวันที่ สิบเก้า พฤษภานี้ที่ทางเสื้อแดงเขาจะจัดงานครบรอบ สาม ปี ดูว่าวันนั้นจะมีคนมาร่วมมากน้อยแค่ไหนค่ะ